Whenever I'm getting stressed out, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. 'Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me.
ตัวของบางไฟแนนซ์นะคะตอนที่เริ่มแรกไปเขาจะขอเอกสารตัวเนี้ยเพราะว่าเราจะทำเป็นกรณีมัดจำเล่มเพื่อออกมาโอนเองออกมาโอนเองก็คือจะต้องมีเอกสารสัญญาซื้อขายเพื่อไปแสดงเพราะว่าเราไปดำเนินการแทนลูกค้า ที่เซ็นตรงนี้ค่ะเป็นผู้โอนก็คือโอนเข้าไฟแนนซ์ใหม่นะคะส่วนผู้รับโอนตัวเนี้ยก็คือรับโอนจากตอนนี้คือเจ้าของรถเป็นไฟแนนซ์เดิมก็คือ ICBC ICBC จะเป็นเจ้าของรถนะตอนนี้ ICBC จะปั๊มเอกสารตัวนี้ รับโอนให้พี่พี่เป็นผู้รับโอนใช่ไหมคะผู้รับโอน เวลาที่เราไปอะค่ะเราจะไปยื่นเอกสารตัวนี้ให้ ICBC เขาไปรับการตรงนี้เป็นผู้โอน ซึ่งตอนนี้คือเขาเป็นเจ้าของรถผู้โอนจ้ะ แล้วก็ผู้มอบอำนาจให้แต่ให้พี่เซ็น4ใบค่ะปิดบัญชีรับเล่มและเรื่องที่ขนส่งแทน ค่ะ ถ้าลายเซ็นไม่เหมือนเราไม่สามารถปิดบัญชีที่ไฟแนนซ์เดิมได้ วันนี้ลูกค้ารีไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะกำลังจะมาปิดบัญชีให้ลูกค้าค่ะ ตอนนี้ก็ปิดบัญชีลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะที่ไฟแนนซ์ค่ะ ค่ะพี่วันนี้พี่มารีไฟแนนซ์กับอนันตาใช่ไหมคะทีนี้ตัวเนี้ยเดี๋ยวแต่โอนเงินคงเหลือให้พี่นะตัวยอดนี้นะคะก็คือจากยอดที่อนุมัติ กับยอดหักของปิดบัญชีเดิมเงินคงเหลือก็จะเท่านี้ ตามนี้เนาะกดยืนยันนะนี้บัญชีพี่นะคะ
ไฟแนนซ์กับอนันตา ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. 'Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me.